ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม แพ็คคูครับแพ็คคูโรงงานแพ็คคูนะครับผม งาน สี่หมื่น บาทนะครับ มาเบิ่งแปดแปดเวทน้ำเงินนะครับผม หลังจากอัพเทอร์โบใหม่แล้วนะครับผม ว่ามันสิแห้งก็เก่าหลายบ่ครับให้พี่น้อง ติชมมาเบิ่งกันได้นะครับผม พามาโชว์ครับพามาโชว์โอ้ยลมแห้งหลายพี่น้อง ทั้งลมทั้งไงคือเก่าครับผมบ้านผมเป็นหายเอาเหลือครับ ขนาดก่อนปีใหม่นะครับยังดินยังแห้งซ้ำนี่นะครับผม มาแล้วครับ โอ้ เจ้าของรถเพิ่นว่า <coughs> แห้งก็เก่าหลายครับต่างเก่าหลายนะครับ เจอโบโบช่างป้อมเข้าไปนี่ โอ้แห้งทุกลำครับผม ไปลองก็ต้องติดใจแล้วครับ โอ้อัดมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้เสียงหอนนี่ก็ บาดตาบาดใจเลยครับโอ้ไงหลายพี่น้องเลย อันนี้ก็โรงงานแพ็คคูกับอายแล้วนะครับผมแปดแปดเวียดน้ำเงินครับ มาลองให้พี่น้องเบิ่งครับผม หลังจากเปลี่ยนโบใหม่มาแล้วนะครับ พี่น้องว่าแห้งอยู่บ่ครับผม <laughs> ผมเบิ่งผมก็ว่าแห้งนะครับ เสียงนี่ก็ดุดันนะครับ สร้างเพิ่นว่าเป็นโบตัวเดียวกับ เวทม่วงของเฮานะครับผม ส่วนเวทม่วงของเฮานี่ ได้จอดนะครับเพราะว่าบ่มีผู้ถ่ายให้นะครับผม อ้อถ้าได้ดันสองคันคือสิมันนะครับพี่น้องอ่ะ มือกล้องก็บ่มีครับอ่ะ ยูทูบเบอร์จำเป็นครับผม <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ได้การครับได้การ ผิดอย่างเดียวผิดแต่ไงหลายนะครับผม นี่แหละครับจึงว่าผมได้เพิ่มกองแห้งนะครับทั้ง ทั้งแห้งทั้งเปียกนะครับผม ก็ย้อนจังสี่แหละครับอู้ไปทางใหม่ก่อนพี่น้องบ่ไหวทางนี้ <coughs> โอ้แห้งเอาการครับแห้งเอาการ แรงเหลือๆอยู่กับหน้างานสี่หมื่นนะครับตัวนี้เป็นงานใหม่นะครับ โอ้หอมไม่แล้วครับ โอ้เสียงแทบจะบ่ตกเลยพี่น้อง โอ้ดินสองกองอัดไปเสยนะครับผม เสียงแทบจะบ่ลาเลยนะครับผม ปลายท่อนี่สามนิ้วครึ่งนะครับช่างป้อมเพิ่นจัดให้นะครับผม โอ้แห้งเอาการครับแต่ว่าบ่ทันได้ตัดหลังคานะครับคันนี้ เจ้าของรถเพิ่นพอใจแล้วครับพี่น้อง <coughs> พอแต่งานละสี่ห้าหมื่นครับปีนี้ตกมาปีนี้ สีไข่ๆอยู่ครับผม โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ไปได้จังไดครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยรถจังไดซะมาแห้งนะครับ โอ้ต้องยกความดีความชอบให้ช่างป้อมเทอร์โบแหละครับงานนี้ โอ้แห้งเอาการ <laughs> โอ้ยกนิ้วครับเจ้าของรถเพิ่นยกนิ้ว <laughs> โอ้พอใจหลายครับพอใจหลาย แจ๋วครับแนวนี้ บ่เชื่อลองเบิ่งได้ครับ ช่างป้อมเทอร์โบ ซื้อนี่บ่มีผิดหวังแน่นอนครับผม การันตีด้วยผมเองครับ <laughs> เบิ่งครับเบิ่งครับบ่ได้อวยเพิ่นได้พี่น้อง โอ้ ถ้าบ่ติดสติกเกอร์แปดแปดก็แม่นร้อยแปดพุ่นล่ะครับแห้งเพิ่น <laughs> คันนี้ก็ อัพโบเพิ่มกองเปียกนะครับกองแห้งเทอร์โบก็ยังๆอยู่นะครับผม สองหมื่นครับสองหมื่นเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าได้ล่ะ <laughs> อัดมาอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้ ของรถเพิ่นพอใจแล้วครับพี่น้อง แห้งแห้งอีหลีครับ เพิ่นบ่ได้จ้างโฆษณาได้พี่น้อง <laughs> จากปากผู้ใช้งานจริงนะครับผม นี่ครับหน้าสี่ไร่หรือหาไร่นะครับผมหน้าตะกอนเป็นสามไร่ครับ <coughs> โอ้ยไอละบาด เฮ็ดเป็นไร่เดียวครับผม ค่าดินก็บ่หลายนะครับผม อีกสองมือคือสิจบนะครับเงินสี่หมื่น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มาอีกแล้วครับโอ้ยอุ้มดินจังได๋มาอุ้มโพด เออ โอ้ยยอดแสงบ่จักพี่น้อง ทางคุณเพิ่นใหญ่หลายครับ แจ๋วครับเนี่ยนี่แจ๋ว เดี๋ยวเพิ่นลงคันนี้แล้วเดี๋ยวให้เพิ่นไปลองเวทม่วงนะครับ ตัวนี้เวทน้ำเงินนะพี่น้องเบิ่งเพิ่นๆก็คือเวทเวทม่วงนะครับผม เฮ็ดเป็นคู่แฝดนะครับคันนี้ผิดแต่ว่า เพิ่นบ่ได้ตัดเสาหลังคานะครับผมโอ้ยเว้าหลายก็คอแห้งอะพี่น้อง หอบมาแต่ละเทื่อนี่โอ้ย จักเป็นหยังเอาโลด เทิงหลายเทิงฝุ่นเทิงไงเอ้าเอาเข้าไปลูกพี่ เออ กำลังบ่ตกเลยครับผม แห้งดีอีหลีครับแห้งดีอีหลีครับผม ได้การครับได้การแนวนี้ เดี๋ยวจะให้เพิ่นไปลองเวทม่วงนะครับผม สิสู้เวทน้ำเงินได้บ่เนาะครับผม <laughs> จอดท้ายเลยพี่น้องมันบ่มีผู้ขับให้บ่มีผู้ถ่ายให้คือกัน ส่งเองกินเองไปเลยครับ เออ มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โหบ่พอใจครับบ่พอใจมันน้อยโพดครับ <laughs> โอ้ยลมแห้งเลยครับ หนาวจะแม่นนานเช้าครับจักหน่อยก็ได้เมื่อแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆครับผม พามาชมหน้างานนะครับ กลับมาชมความแรงนะครับผม เออ ไปแล้วครับไปแล้ว แปดแปดแค่สติ๊กเกอร์นะครับแต่มาแห้งนี่ผมมาเลยแปดแปดก็แล้วกันแล้วครับพี่น้อง ยังแต่ตัดเสาหลังคานะครับคันนี้ ผมก็คือสิเบิดโปรเจกต์เฮ็ดแนวอื่นแหล้วครับ ท่อก็ปลายสามนิ้วครึ่งคือกันนะครับผม เออ <coughs> ถ้าไปฮอดยามเดือนมีนาเมษานี่คือสิเฮ็ดบ่ได้นะครับพี่น้อง ดินแข็งแรงครับผม ดินแถวนี้แข็งเป็นตาหน่ายเด้พี่น้อง โอ้ย ต้องหางนี่แทบจะบ่อยากเข้านะครับผม <coughs> น่าจะเป็นงานสุดท้ายก่อนปีใหม่นะครับผม ปีใหม่จักสิหยุดบ่หยุดดอกพี่น้อง เบิ่งกันครับ <coughs> โอ้ย สมัครไงล่ะครับผม ตอนนี้ก็ มาพามาชมความแรงนะครับผม หลังจากอัพเทอร์โบใหม่แล้วนะครับผม เป็นสเต็ปเดียวกันนะครับ กับคันนี้นะครับผม เทอร์โบ เห็นสร้างเพิ่นบอกมานะครับผม เออ เข้าท่า เข้าท่าครับ เสียงรถแทบจะบ่ลาเลยครับผม ถึงสิลาก็ไปได้นะครับผม นี่ดันให้สองนะพี่น้องบ่แม่นให้หนึ่งนะครับผม มาอยู่นี่รถแรงทุกคันครับ <laughs> มาหาผมนี่ <laughs> บ่แม่นหยังเด้ยั่วเพิ่นเฮ็ด <laughs> เดิมๆอยู่ยากครับผม อ่ะคลิปนี้ก็พามาชมความแรงนะครับ เอาไปชมขั้นเวทม่วงน้ำนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ พาเพิ่นไปขับเวทม่วงนะครับ สวัสดีครับ